สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่อง การป้องกันหรือการลดปริมาณขยะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay ก็มีคลิปวิดีโอมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เกี่ยวกับการป้องกันและการลดปริมาณขยะค่ะเด็กๆ ไปชมกันเลยค่ะ
ในแต่ละวันพวกเราสร้างขยะเยอะแค่ไหนรู้ไหม คิดดูสิ วันๆ เรากินเราใช้ของสารพัดเลย ของพวกเนี้ยพอหมดประโยชน์ก็กลายเป็นขยะที่ทุกคนเอาไปทิ้งจำนวนขยะก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน ก็ต้องใช้เวลากำจัด และขยะแต่ละชนิด ใช่ว่าจะกำจัดหรือย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่าย ๆ อย่างเช่น พืชผักใช้เวลาย่อยสลาย ห้าถึงหนึ่ง เดือน เศษกระดาษ สองถึงห้า เดือน โลหะหรือกระป๋องน้ำอัดลม แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี และที่หนักที่สุดคือถุงพลาสติก กล่องโฟม ขวดแก้ว และขวดพลาสติก ซึ่งใช้เวลา ห้าร้อย ปี หรืออาจย่อยสลายไม่ได้เลยนะ ถ้าปล่อยให้ย่อยสลายเองคงไม่ไหว สร้างปัญหาให้ประเทศเรานับไม่ถ้วนเลย ทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคของพวกแมลงวัน หนู แมลงสาบ ที่เป็นพาหะนำโรคมาสู่คน และเป็นบ่อเกิดโรคตับอักเสบ เชื้อไทฟอยด์ บาดทะยัก โรคทางเดินอาหาร ส่งกลิ่นเน่าเหม็น เกิดฝุ่นและสิ่งสกปรกเพียบเลย แถมยังสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ และงบประมาณในการกำจัดขยะของประเทศอีกด้วย งั้นเรามาปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันกันดีกว่า จะได้ลดการสร้างขยะ ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และยังช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับ เจ็ด อาร์ ลดปัญหาขยะ หนึ่ง Reduce ใช้ของเท่าที่จำเป็น ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก สอง Reuse นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ โดยไม่ต้องแปรรูปใดๆ อย่างเช่น กล่องพัสดุก็มาทำเป็นกล่องเก็บของได้นะ สาม Recycle การนำวัสดุที่ไม่สามารถใช้งานได้ เข้าสู่กระบวนการเพื่อนำไปแปรรูปใช้ใหม่ เช่น กระป๋องน้ำอัดลม สามารถนำมาผลิตเป็นกระป๋องใหม่ สี่ Refill หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ไม่รับวัสดุที่เป็นพลาสติกจากร้านค้า ห้า Refill เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชนิดเติม แทนการซื้อบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่ใช้แล้วทิ้ง อย่างพวก แชมพู สบู่ น้ำยาล้างจาน ก็ซื้อแบบ refill มาเติมใส่ขวดอันเดิม หก Return เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถส่งคืนผู้ผลิตได้ เช่น ขวดน้ำอัดลมแบบแก้ว ขวดแกลลอนน้ำดื่ม และสุดท้าย เจ็ด Repair ซ่อมแซมของที่พังแล้วให้กลับมาใช้งานได้ใหม่ เช่น เปลี่ยนเฉพาะชิ้นส่วนที่หายไป แทนการซื้อใหม่นั่นเองค่ะ ถ้าเราทุกคนหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันกัน และช่วยกันคนละไม้คนละมือ รับรองว่าปริมาณขยะต้องลดลงได้อย่างแน่นอน
คำถามน่ารู้ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆมีวิธีการลดปริมาณขยะอย่างไรบ้างคะ ข้อที่สอง ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลความสะอาด ชุมชนเราจะเป็นอย่างไรคะ ข้อที่สาม ถ้าชุมชนเรามีขยะเยอะแยะไปหมดเลย เด็กๆจะมีวิธีดูแลและจัดการอย่างไรบ้างคะ เราไปร่วมกันหาคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องการป้องกันและการลดปริมาณขยะ เด็กๆพอทำความเข้าใจได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเด็กๆทำความเข้าใจแล้ว เรามาช่วยกันป้องกันและลดปัญหาเกี่ยวกับปริมาณขยะที่มีมากจนเกินไปกันเถอะค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ